สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปิดบัญชีรายได้ ค่าใช้จ่าย และกำไรขาดทุนกันค่ะ ไปที่ระบบสินทรัพย์และระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ รายงานทางบัญชีค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ ปิดบัญชีค่ะ กรอกเดือนค่ะ เป็นเดือนมกราค่ะ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ คำอธิบายค่ะ ปิด ปิดรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสม เลือกเป็นปิดทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ ปิดอัตโนมัติค่ะ รอสักครู่ค่ะ นี่จะเป็นการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ กดบันทึกค่ะ ไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์เหมือนเดิมค่ะ รายงานทางบัญชีค่ะ ปิดบัญชีค่ะ กรอกเดือนค่ะ เป็นเดือนมกราค่ะ ตกลงค่ะ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ คำอธิบายค่ะ ปิดกำไรขาดทุน เข้ากำไรสะสมค่ะ เลือกเป็นปิดกำไรขาดทุน เข้ากำไรสะสมค่ะ ปิดอัตโนมัติค่ะ รอสักครู่ค่ะ เราจะได้กำไรขาดทุนและกำไรสะสมเป็นเดบิตเครดิตค่ะ กดบันทึกค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ